ต้องบอกว่าล่าสุด น้องเวฟนั้นก็ดูแลไม่ห่างพี่พรคู่รักต่างวัย ป้อนข้าวป้อนน้ำ หลังพาเมียศัลยกรรมโมใหม่ทั้งหน้า เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตฮือฮาอีกครั้ง เมื่อชาวเน็ตจับตามองรอชมความปังของพี่พรคู่รักต่างวัย หลังทุ่มทำหน้าใหม่มัดใจแฟนหนุ่ม น้องเวฟ โดยงานนี้ น้องเวฟ นั้นก็ได้โพสต์ภาพหลังพี่พร หลังเตรียมทำหน้าใหม่อีกครั้ง ใครว่าเมียผมแก่ผมไม่ยอมนะ เดี๋ยวรอชมเวอร์ชั่นใหม่ของเมียผมได้เลย และในเวลาต่อมาพี่พรคู่รักต่างวัย นั้นก็ทนไม่ไหวโดนบูลลี่แก่ทุบเบ้าหน้าใหม่อีกครั้ง หลังโดนวิพากษ์วิจารณ์มานานซึ่งทางด้านของเฟ้นหนุ่มนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ใครว่าเมียผมแก่หยุดพูดนะครับ เพราะเวอร์ชั่นใหม่ของเมียผมมาแล้ว เพื่อความสาวความสวยของเมียโมใหม่ทั้งหน้าไปเลยครับ และล่าสุด น้องเวฟ นั้นก็ดูแลไม่ห่าง พี่พรคู่รักต่างวัย ป้อนข้าวป้อนน้ำ หลังพาเมียศัลยกรรมโมใหม่ทั้งหน้า โดยน้องเวฟ เผยภาพวินาทีดูแลเฟ้นสาวอย่างดี พร้อมระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า พาไปทำตังก็ออกให้ กลับมายังจะต้องมาดูแลอีกแต่ไม่เป็นไรรักเขา บอกเลยว่าดูแลดีขนาดนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันอิจฉาทั้งโซเชียลเลยจ้า